Everybody was kung fu fighting. Those cats were fast as lightning. In fact, it was a little bit frightening. But they fought with expert timing.
ค่ะ เข้าสู่ช่วงที่ 4 ของรายการแล้วนะคะ และช่วงนี้เราก็เปิดโอกาสให้คุณผู้ชมทางบ้านนะคะ สามารถโทรเข้ามาพูดคุยทางในรายการนะคะ ที่หมายเลข 029349258-9 ค่ะ ย้ำนะคะ 029349258-9 ค่ะ
ครับที่หน้าจอก็มีขึ้นอยู่นะครับบางทีบางท่านก็อาจจะ เห็นมันสีแดงๆบางทีก็อาจจะมองไม่ชัดอะไรก็บอกย้ำกันแล้วครับตอนนี้ เป็นเวลาแล้วก็เป็นโอกาสแล้วครับที่คุณผู้ชมสามารถที่จะโทรเข้ามาร่วมดำเนินรายการร่วมจัดรายการนะครับจะมีอะไรแนะนำจะมีอะไร
ค่ะ
ถามข้อข้องใจหรืออะไร
ค่ะ
โทรเข้ามาได้เลยครับอย่านะครับอย่านิ่งนะครับอย่านิ่ง
ค่ะ
เอามีโทรศัพท์เข้าแล้วสวัสดีครับ
ค่ะสายเข้าค่ะ
สวัสดีอาจารย์
ครับผมมาจากอุดรนี่
อุดรฝนตกหลายหลาย
แล้วอุดรฝนตกหลายแล้วไก่ยังดีดูดีอยู่เปล่าไก่อะอยู่ในเล้าอะหมูเหมออะไรดูให้ดีเนอะ
อุดรฝนตกหลายหลายไป
ฮะ ระวังคนก็จับหมูไปทำหมูหันหมูย่างเนอะ
โอ้ ไก่กำลังเหงา
<laughs> เอาเหงาก็ดูรายการนี้อะดิ
อาจารย์
ฮะ
ตาพลาดไปสองคืนน่ะ
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะทำไม ฮะ
ไม่ได้เติม ไม่ได้เติมเงินไง โทรศัพท์อ่ะ ไม่ได้เติมเงินโทรศัพท์
เอาไม่เป็นไรเอาดูแล้วกันนะดูแล้วเดี๋ยวมีอะไรค่อยคุยนะครับ เอามีโทรศัพท์สายรออยู่อีกสายหนึ่ง
ดีใจ
ค่ะ
ครับครับขอบคุณครับ
ดี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นั่นนั่นเสียงหวานเชียว
ค่ะ
โอ้โห อิจฉาอาจารย์เนี่ย สวัสดีอาจารย์ค่ะ
จ้าจ้าจ้าว่าไงจ๊ะ
โอ้โห ทำไมอาจารย์วันนี้หล่อจังเลยคะ
นั่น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 แม่นี่ดีนะเนี่ยเกาะโต๊ะเอาไว้นะ
อาจารย์หล่อทุกวันค่ะ
โอ้โหแล้วน้องสาวนี่คนนี้ชื่ออะไรยังไม่รู้จักเลยค่ะ
บอกซะบอกซะ
อ๋อ ชื่อลินธานัญญาค่ะ
ฮะ
ชื่อน้องรินธานัญญาค่ะ
น้องรินเหรอคะ
ค่ะ
โอ้โห ชื่อเดียวกันเลย
อันนั้นนั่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 นโอ้โห
<laughs> ค่ะ
ชื่อเดียวกันเลยค่ะ
แล้วเป็นยังไงอ่ะ
ก็คิดถึงอาจารย์นี่คะแหมวันนี้ดูสึกอาจารย์หล่อมากเลย อาจารย์อิ่มเอิบและน้องก็อิ่มเอิบสวย
อัน
สวยค่ะ
ขอบคุณค่
นานนาน
ดีใจด้วยค่ะ
ะ
โอ้ อาจารย์ก็แหมทำมันไม่รู้อีกว่าใครโทรมันทำมันรู้ชี้
<laughs> เอา รู้แต่ไม่อยากพูดเอง
รู้อยู่ใช่ไหม
รู้
รู้อยู่ใช่ไหม
รู้
โอ้โห่
แล้วไม ให้กำลังใจน้องเขามั่งเหรอมาเพิ่งมา 2-3 วัน
โอ้ เนี่ยโทรมาให้กำลังใจน้องเขาค่ะ
ค่ะ
ชื่อคุณลินเนี่ยโอ้โห
เป็นยังไงมั่ง
โอ้โหสวยมากเลยค่ะ
เหรอ
อาจารย์ก็หล่อน้องก็สวย
เราไม่ถามเหรอว่า ไปเอามาจากไหนเนี่ย
โอ้โหเนี่ยกำลังจะถามอยู่เนี่ยไปขุดมาอย่างไหนทำไมสวยจังเนี่ย
โอ้โหเล่นขุดเลยเหรอ
ทำไมสวยจังคะ
โอ้ ไม่ต้องขุดนี่จะบอกให้อยู่ที่หน้าบิ๊กซีเนี่ยคืนนั้นน่ะพอจบรายการแล้วผมเดินออกไปจะไปเรียกรถแท็กซี่พอดีเห็นน้องลินเนี่ยเขาแต่งชุดมอมแมมแล้วคุยถังขยะอยู่เก็บขวด ก็เลยเห็นท่าทางก็หน้าตาพอจะไปวัดไปวาได้ก็เลยว่านะลองชวนมาดู
แหม นวนิยายน้ำเน่า
<laughs>
เขาสวยอย่างนี้ไปขุดอะไรจากถังขยะ
เอาถามว่าดูสิว่าจริงไหม
ชื่อคล้ายกันค่ะแต่ว่าไม่บอกค่ะชื่ออะไรค่ะ สาวบางบอนค่ะ
<laughs> รู้
ค่ะ
จากสาวบางบอนไม่ใช่หรอกให้น้องลินเขาเข้าใจค่ะสวัสดี
อ๋อสาวบางบอนนะเอาจำเสียง
ให้รู้
ค่ะ
ไว้นะจำเสียง
แหมรู้สึกว่าสาวแม่กลองเขารู้สึกว่าโอ้โหเดี๋ยวนี้นะคะเขาไม่ค่อยสนใจสาวบางบอนเลยนะคะ
ค่ะ
เพราะอะไรเพราะอะไร
พยายามจะให้หนุ่มบางบอนมาเจอ โอ้โหวันนี้บอกอะไรเนี่ยไม่ไปด้วยเลยลาวอ่ะ
เขาจองไว้เรียบร้อยแล้วหนุ่มบางบอนเขาจองที่ไว้เรียบร้อยแล้วนี่กำลังจะ
กี่ที่คะหนุ่มบางบอนไปกี่ที่คะ
เนี่ยพูดไปแล้วก็ว่านั่นวันนี้ได้เพิ่มมาอีก2 ที่
ได้กี่คนอ่ะได้กี่คนอาจารย์
วันนี้ได้เพิ่มมาอีก2ที่20แล้วเข้า20แล้วแต่ถ้ากว่าจะไปถึงสิ้นเดือนนะน่าจะถึง 25-30 คนโอ้หรูเลยพอดีเลย
โอ้โห หรูเลยหรูเลยดีใจค่ะ
สวยเลยสวยเลยเนี่ย ก็เลื่อนมา2 เลื่อนเนี่ย
เป็นกำลังใจอยู่แล้วค่ะ
โอเคโอเคเราถือว่าต้องร่วมกันนะขอบคุณ
ค่ะ
ค่ะ
นะครับขอบคุณครับ
ค่ะค่ะค่ะสวัสดีค่ะขอบพระคุณ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มากค่ะที่ได้คนเยอะนะคะ
จ้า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 
คุณน้องด้วยนะคะ
ค่ะ
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ก็จะยังจะบอกว่าวันนี้ รายการทัวร์ที่เราจะจัดไปกันเนี่ยวันนี้ได้เพิ่มมาอีก2ที่แล้ววันหนึ่งวันหนึ่งมันก็จะเพิ่ม2ที่ที่2ที่ที่2ที่ไปเรื่อยๆคิดว่าพอถึงสิ้นเดือนเนี่ยเราก็จะปิดละ ก็อย่างน้อยก็25คงจะได้ละถ้า30เนี่ยมันก็ยิ่งดีเพราะว่าเราจะได้เดินทางแล้วก็ได้ต่อรองกับทาง กิจกรรมที่เราจะไปทำเช่น ห้องพัก ร้านอาหารแล้วก็ค่าทัวร์ที่เราจะข้ามไปฝั่งเวียงจันทร์เนี่ยมันก็จะได้ลดลงมาหน่อยมันก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีก็เลื่อนมา2นัด ขอบคุณที่จองตั้งแต่ต้นนะ ไม่เคยโทรมาต่อว่าผมสักแอะหนึ่งเลยเนี่ยซึ้งใจจริงๆแหละครับนะครับอ้าวมีโทรศัพท์เข้าใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับคุณกังฟู
จ้าเอาละเจ้าเก่าอีกแล้ว
ที่จริงผมจะนอนหน้า4 ทุ่มแล้วนะ
นอนได้ไง
นึกไปนึกมาไม่ รอสักดีกว่านี่รอตั้ง2 ชั่วโมง
นอนได้ไงนอน
ค่ะ
<laughs> ได้คุยก็สบายใจแล้วนะ
ได้ไง ให้กำลัง
ค่ะ
ไอ้หนองคายนั้นเต็มหรือยังเนี่ย
ใจน้อง มันไม่เต็มแต่ว่ามันดีขึ้นแล้วครับเพราะว่าจำนวนคนเยอะขึ้นแล้วถ้าเยอะขึ้นมันก็
เหรอ เอาหน้าขอให้เต็มนะช่วยกันหน่อยนะ
มันไอ้เต็มเราไม่มองว่าเต็มหรอกครับคือเราได้สัก20กว่าคน30คนนี่เราถือว่าเราก็ไปกันสนุก
เอาหน้าขอให้แฟนๆช่วยกันหน่อยนะ
ใช่ใช่
ไปไปหน่อยอย่างว่านะจัดทั้งทีขอให้ไปได้สำเร็จนะ
เพราะ ว่าจัดอย่างนี้ผมไม่ได้กำไรแม้แต่บาทเดียวผมก็บอกอยู่แล้วว่าบาทเดียวผมก็ไม่ได้กำไรไม่คือบอกให้เขา
ก็รู้อยู่แล้วรู้อยู่แล้วไอ้ 3,000บาทนี่มามันไปที่ไหนก็ไปไม่ได้อย่างว่า
<laughs> นั่งรถทัวร์ไปนั่งรถทัวร์กลับแล้วก็
ก็รู้อยู่แล้วนั่งรถไปกลับก็
กินอาหาร
3,000 หมดแล้ว
ใช่ค่ะ
ขออนุญาตคุณกังฟูนิดนะ
เชิญ
คุณลินเนี่ย มีสมรสหรือยังเอาอย่างนี้ดีกว่า
นั่น
ยังค่ะยังโสดค่ะ
ดีใจด้วยดีใจด้วย
เอาดีใจทำไมอ่ะเอ๊ะ
ค่ะ ดีใจด้วยเพราะ
ดีใจด้วยอ้าวยังไม่มีแฟนผมต้องดีใจด้วยดิ
อ๋อค่ะ
ถ้ามีแฟนก็ต้องเสียใจนิด
นั่น
อ๋อค่ะ
ๆไม่มีแฟนเราจะได้คุยกันนานๆหน่อย
ยังพอมีหวังอยู่ใช่ไหม
ทรงผมนี่ไว้ยาวอันนี้สักคืบหนึ่งมันจะสวยกันนี่
นั่น
นะ ผู้หญิงไว้ผมยาวนี่ส่วนมากจะเซ็กซี่นะ
นั่นนี่
ค่ะ
อ้าวจริงๆนะผู้หญิงนะเห็นไม่เห็นหน้าเห็นข้างหลังผมยาวก็เซ็กซี่แล้ว เราโดยเฉพาะนะสเปคนะผมชอบผมยาวเลยผมสั้นผมไม่ค่อยชอบหรอก
มันแล้วแต่เนาะ
มันดูแล้วมันยังไงมันอึดอัดใจถ้าผมยาวดูแล้วมันบูดมันสยิวอ่ะ
ถ้าผมสั้นๆดู
อ้าวขอบคุณรบกวนแค่นี้นะรบกวนแค่นี้
ครับผมครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ มันก็แล้วแต่คนชอบนะบางคนก็ชอบผมสั้นบางคนก็ชอบผมยาว
ค่ะ ค่ะ
นี่พูดอย่างนี้แล้วนี่คงจะต้องไปต่อผมให้ถึงอะไรถึงเอวแล้วมั้ง
ค่ะ
มันจะได้เซ็กซี่ขึ้นกว่านี้อีกนะ <laughs> อ้าวก็ว่ากันไปนะครับคุณผู้ชมนะครับยังสามารถที่จะโทรเข้ามาร่วมดำเนินรายการได้นะครับก็ตอนนี้แหละครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยในความรู้สึกจริงๆแล้วนะครับ ผมก็ มันอยากให้นะครับคุณผู้ชมนะครับให้กำลังใจกับน้องลินเขามั่งนะครับเขาก็เพิ่งจะมา2 วัน 3 วันนี้เท่านั้นเองอยากจะคลี่คลายเขานะครับคลี่คลายให้เขาเนี่ยได้หายประหม่าแล้วก็หายตื่นเต้นอะไรอย่างนั้นนะครับเราอยากอย่างนั้นแล้วก็ช่วยกันประคองไปนะครับเราก็จะได้จัดรายการร่วมกันนานๆสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
อ้าว ครับเชิญเลย
ครับครับครับผมหนุ่มแม่วงนะครับ
หนุ่มแม่วงจะ
เนี่ยอาจารย์ว่าอาจารย์ที่บอกว่า ขอบคุณที่ จองแต่ครั้งแรกไม่มีอะไรที่มา ให้ สักแอะเลยเนี่ยหมายความว่าไงครับอาจารย์
ยังไงนะยังไงนะ
อาจารย์ที่ว่า ที่จองครั้งแรกเนี่ยไม่มีใครที่ว่า
อ๋อเขาไม่ต่อว่าผมไงเขาผมเลื่อนแล้วไม่มีใครเขาต่อว่าเขายินดีที่จะ
โทรมา อาจารย์ครับแหมจะว่ายังไงครับก็ผมเนี่ย เป็นคนแรกที่จองคนแรกเลยครับ
ใช่รู้ไงก็บอกว่าขอบใจไงก็เพราะว่าอะไรถ้าเป็นคนอื่นโอ๊ยป่านนี้โวยวายไปแล้วโอ้ไรเลื่อนแล้ว
ค่ะ
โอ้
ต้องสองเลื่อนอะไรอย่างนั้นใช่ไหมแต่ดีนะ
ย แหม ผมยิ่งเห็นใจอาจารย์มากมากที่สุดเลยครับ
เพราะทุกคนเนี่ยเขาก็โทรมานะมีหลายคนโทรมาบอกเลื่อนไปเถอะไม่เป็นไรหรอกถ้าเราต้องการไปเนี่ยเราไปอย่างให้สมบูรณ์แล้วก็ให้มีความสนุกสนานกันไม่ใช่คนไปหลอมแหลมแล้วเราไปนั่งกันแต่ว่าผมยอมรับว่าผิดพลาดตรงที่ว่าเมื่อตอนที่เริ่มต้นเนี่ยผมลืมคำนวณไปว่ามันเป็นวันหยุดก็จริงแต่มันเป็นตรงกับวันเปิดเทอม
เห็นใจอาจารย์มากเลย แต่
แล้วก็หลายหลายคนเนี่ยเขาไม่สามารถไปกันได้ไงแต่พอตอนนี้พอเลื่อนเวลามาเนี่ยเริ่มจองแล้ว
ใช่หรือเปล่าอาจารย์ครับ ใช่หรือเปล่า ถ้าผมจะวิจารณ์ผมจะวิจารณ์อย่างนี้นะครับ
ครับ
ค่ะ
ผมวิจารณ์ว่าที่คราวก่อนนะก็ไปเมืองกาญนะครับผมไม่ได้ไปด้วยผมก็เสียใจด้วยคราวนี้นะ ผมว่าคิดว่าแฟนคลับของอาจารย์เนี่ยที่เป็นแฟนคลับของอาจารย์ทั้งหลายนี่ส่วนมากจะเป็นสาวอะไรสาว
ครับ
สาวทั้งหลายที่สาวเหนือสาวใต้สาวตังสาว
ครับครับครับ
นี่อย่างเนี้ยส่วนเนี้ยเป็นสาวกรุงทั้งนั้นเลยเนี่ย
ครับ ครับ
พอถึงที่เวลาที่จะไปเที่ยวเนี่ยไปเที่ยว ข้างนี้ก็คือไปเที่ยวลาวเนี่ยผมยังคิดว่าเอ๊ะ
ฮะ
เขาไม่อยากจะไปลาวเขาไม่อยากจะไปทางอีสานอย่างเงี้ยเนี่ย
ฮะฮะ
ผมคิดว่าอย่างนั้นนะผมคิดว่าพวกสาวทั้งหลายเขาที่ว่าเขาไม่สนใจทา
ไม่ไม่ไม่ ไม่ใช่ครับไม่ใช่เลยฮะ มันไม่ใช่ฮะเพราะว่า
งประเทศลาวทางลาวเนี่ยไหม
คือหนึ่งคือกลุ่มที่ไปเนี่ยเขาไอ้นั่นนะครับเขามีภาระที่ว่าดูแลลูกดูแลหลานดูแลอะไรเนี่ยหลายคนเนี่ยแล้วทีนี้มันไปต้อง2
อันนี้
วัน 3 วันอย่างเงี้ย
ผมต่อว่าสาวๆแฟนคลับของอาจารย์เลยนะ
มัน2 วัน 3 วันเนี่ยบางคนก็จัดหลีกไม่ได้ปีกมันเร็วแต่พอเลื่อนมานี่เริ่มจองกันแล้วเริ่มจองเริ่มกลับเข้ามาแล้วเขาบอกไปได้แล้วเขา
ค่ะ
นั่นแหละอะไรสาวๆของสาวๆที่เป็นแฟนคลับของอาจารย์เนี่ย
เคลียร์ได้แล้ว
ไม่สนใจเลยตอนนั้นตอนแรกใช่ไหมเพราะว่าเห็นว่า
ตอนแรกไม่สนใจแต่ตอนนี้จอง
ค่ะ
ผมคิดว่าไปเที่ยวลาวหรือเปล่าไม่รู้เลยนะ
แล้วจองเยอะแล้วเยอะแล้ว เยอะแล้วเยอะแล้วก็ทำให้เรารู้
ค่ะ ค่ะ
ผม
อ้าวขอบคุณครับขอบคุณนะครับ
ครับ ขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับครับเอามีสายอีกสายรอสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ
สวัสดีอาลังฟู
ครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ แต่คุณลินด้วยนะคุณลินคนสวยเนี่ย
อ่า
ค่ะค่ะ
อ่าอ่า
ผมมีคำถามจะถามสักข้อหนึ่งแล้วก็เดี๋ยว
ได้ได้ได้
ค่ะ
ผมจะ
ได้ครับ
เชิญค่ะ
ฟังคำตอบทางไอ้โทรทัศน์นะเพราะว่า
ค่
ทาง
วันนี้
ะ
ทีวีเอาถามมา
ก็ค่อย
ค่ะเชิญค่ะ
แต่ว่า
ครับ
เดี๋ยวก่อนถามจะบอกอาจารย์นิดนึงว่าอาจารย์ตอนขึ้นรายการอาจารย์ขานวันผิดแต่ก็ว่าวันศุกร์ไงวันนี้มันวันพฤหัสนะเพราะอาจารย์ขานวันว่าวันนี้วันศุกร์ถูกไหมฮะ
ฮะ วันนี้เหรอ
ที่ตอนเริ่มรายการนะ
เฮ้ยวันนี้ไม่
วันนี้วันพฤหัส ใช่ไหมฮะอาจารย์
วันนี้วันพฤหัสเหรอ
ฮะวันนี้พฤหัสครับพฤหัส
โอ้ ผมนี่เมาวันแล้วเนี่ยไม่คือพอจัดวันแล้วผมยอมรับนะครับพอจัดวันแล้วผมยังนึกว่าวันนี้เป็นวันศุกร์นะเนี่ย
เนาะ อาจารย์ ครับไม่เป็นไร วัน พฤหัสครับผมวัน้พฤหัสครับ
โอ นี่แฟนตัวจริงเลยแฟนตัวจริงเลยเอาขอบคุณขอบคุณ
ผมเป็นแฟนตัวจริงก็เลย
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
อาอย่าโกรธผมนะเพราะผมต้อง
ไม่โกรธดิเนี่ยกลับดีเพราะไม่อย่างนั้นพรุ่งนี้ผมผิดนัดเยอะเลยนะผมนึกว่าพรุ่งนี้วันเสาร์นะ
บอก อ๋อ ครับครับผม
ค่ะ
<laughs> ขอบคุณขอบคุณ
อันนี้เดี๋ยวฝาก
โอเคได้
คำถามไว้สักข้อหนึ่งนะแล้ว
ได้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 
ค่ะ
เดี๋ยวจะฟังทางโทรทัศน์
ได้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 ครับดีครับ
มันอย่างนี้จะถามก็คงจะไม่หยาบอะไรหรอก
ไม่เป็นไรครับ
ค่ะ
อวัยวะเพศของ ท่านชายเนี่ยนะ
ครับ
ผม จะถามว่ายาวสุดอะมัน ผมไปเจอไอ้ของรัฐปูตินนะพอดีผมโชคดีไอ้หนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะเขาลงเขาดองไว้ที่ประเทศรัสเซียของรัฐปูตินนะ
ครับครับ ครับครับ ครับครับครับรัสปูติน
มันยาวต้องตกศอกอะคุณนะ
อ๋อครับผม
แล้วเขาดองไว้แล้วคราวนี้เขาก็เอามาลงในไทยรัฐหน้าสามนะ
อ่า อ่า อ่าได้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 เดี๋ยวผมตอบให้
แล้วคราวนี้ผมก็อยากจะถามว่า
ครับครับ
ไอ้ยาวสุดน่ะมันจะถึงศอกหรือว่าเท่าไหร่นะเดี๋ยวผมจะฟังทางโทรศัพท์นะครับโทรทัศน์
โอเคโอเคโอเคครับ ครับผมครับ
ค่ะ
นะครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
คืออย่างนี้นะครับ สรีระ ร่างกายของคนแต่ละทวีปไม่เหมือนกันนะครับเอเชียเราเห็นไหมครับว่ารูปร่างเราเนี่ยรูปร่างเล็ก บางนะครับส่วนมาก
ค่ะ
และทีนี้ทางฝรั่งทางยุโรปเขาเนี่ยเห็นไหมสรีระเขาใหญ่สูงใหญ่แต่ไอ้สูงใหญ่เนี่ยมันไม่ได้หมายความว่า ไอ้อวัยวะเพศเขาเนี่ยจะใหญ่ตามนะครับ เราต้องเข้าใจตรงนี้นะครับแต่เราสังเกตไหมล่ะครับว่า ในกลุ่มหนึ่ง คนเอเชียด้วยกันเนี่ย ที่มีขนาดเนี่ยที่จะนะครับเรียกว่าขึ้นชื่อลือชากันเลยก็คืออะไรฮะกลุ่มพวก
ค่ะ
แขกดำนะครับเพราะอะไรฮะเพราะว่าสรีระของเขาเนี่ย กล้ามเนื้อเขาไม่ค่อยมี อย่างผมไม่ได้นั่นนะครับแต่ว่ามันในส่วนรวมนะครับอย่างแขกอินเดียแต่ถ้าแขกอินเดีย ถ้ารูปร่างใหญ่ ก็จะ ไม่ได้มีขนาดยาวหรืออะไร ถ้ากระเลงกระเลง ผอมๆเกร็งๆอย่างบังคลาเทศอย่างเงี้ยนะครับอย่างอินเดียที่ผอมกระเลงอย่างเงี้ยส่วนมากแล้วเนี่ยน้ำหนักมันจะไปกล้ามเนื้อเนี่ยมันไม่ได้ดึงเนี่ยครับ มันจะทิ้งลงไป เราสังเกตไหมครับคุณผู้ชายนะครับกับตัวเองก็ได้นะครับเวลายืนเนี่ยถ้าใครมีพุงเนี่ยเห็นไหมครับว่าพุงเนี่ยมันจะยื่นมันจะดันพุงเราเนี่ยให้ยื่นออกมาทีนี้ในส่วนอื่นเนี่ยมันก็จะโดนดึงเพื่อเอาขึ้นมาในส่วนพุง สังเกตนะครับ ทีนี้ถ้าเราอยากจะรู้ว่าของเราเนี่ยขนาดไหนลองนอนราบกับพื้นสิครับแล้วให้พุงเนี่ยมันยุบลงไปแล้วส่วนนั้น หนังมันก็จะดันกลับไปนั่นแหละครับเราจะรู้ขนาดถ้าถามว่า มัน ในความยาวของ พูดไม่ได้หรอกครับเพราะว่าแต่ละทวีปแต่ละ เผ่าพันธุ์เนี่ยมันไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันค่ะ
มันอาจจะเป็นหมื่นหมื่นคนและอาจเป็นแสนคนอาจจะมีวิจิตรพิสดารขึ้นมาสักคนหนึ่งก็เอาคนนั้นมาเป็นตัวตั้งไม่ได้ก็เหมือนอย่างกระดูเห็นไหมลูกหมูออกมา มีจมูกเป็นงวง ลูกงัวลูกควายออกมามีสามขามีอะไรอันนั้นน่ะมันผิดปกติจากความเป็นธรรมชาติเพราะฉะนั้นเราจะเอาไอ้ส่วนนั้นมาวัดอย่างรัสปูตินอย่างเงี้ยถ้าเขาบอกว่าเขาดองเอาไว้อย่างนั้น ผมถามว่าใครจะเชื่อครับ แล้วถ้าไม่ใช่ของรัสปูตินล่ะครับ แล้วก็ไปเอาของใครมาดองแล้วบอกว่านี่เป็นของรัสปูตินล่ะครับ ถูกไหมครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นไอ้ส่วนที่บอกว่ามันเป็นเพียงแต่ว่าอะไรที่มันเกิดเป็นที่ผิดธรรมชาติเนี่ย นั่นถือว่าเป็นสิ่งที่แปลกเท่านั้นเองจะเอามาเป็นมาตรฐานในการที่จะวัดมาตรฐานของคนเนี่ยไม่ได้ คือเข้าใจนะครับ ก็ถ้ามีอะไรแปลกมันก็เป็นเรื่องแปลกที่เอาออกมาโชว์งานได้เอา มาเก็บตั๋วได้อะไรได้เห็นไหมเด็กหัวโตอย่างเงี้ยแล้วก็เด็ก
ค่ะ ค่ะ
ขาหรือว่าติดกันอย่างสมัยก่อนของเรามีฝาแฝดอินจันใช่ไหม ร่างติดกันอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นการผิดธรรมชาติจะเอามาเป็นมาตรฐานในการวัดไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นไอ้ส่วนที่บอกว่าเขายาวขนาดขนาดนี้เนี่ยโดยธรรมชาติแล้วเนี่ย
ค่ะ
ธรรมชาติเขาสร้างของเพศหญิงกับเพศชายเนี่ยในชนชั้น ในทวีปเนี่ยอย่างยุโรปเขาก็จะทำให้มันเหมาะเจาะ กับ ความตื้นลึกหนาบางระหว่างอวัยวะเพศชายกับเพศหญิงคนเอเชียก็เหมือนกัน
ค่ะ
ระหว่างตื้นลึกหนาบางระหว่างเพศชายกับเพศหญิงเขาต้องสร้างให้เหมาะสม นะถึงจะเข้าได้เพราะฉะนั้นไอ้มาตรฐานของไอ้เรื่องความยาวหรือว่าความใหญ่อะไรต่างๆเนี่ยมันอยู่ที่ตัวบุคคลเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นไม่มีอะไรเป็นมาตรฐานตอบได้นะครับว่าไม่มีอะไรเป็นมาตรฐานแล้วก็ไม่มีอะไรกำหนด ถ้าเอายุโรปมาเขาก็สรีระเขาใหญ่เนี่ย จะมาแล้วมาเทียบกับคนไทยก็ไม่ได้แต่เอาคนไทยไปเทียบกับใครอ่ะไปเทียบกับ คนเตี้ยแคะมันก็ไม่ได้อีกเหมือนกันเพราะฉะนั้นมาตรฐานไม่มีครับ มันอยู่ที่สรีระของแต่ละคนเท่านั้นเอง ครับเป็นคำตอบที่น่า จะทำให้เข้าใจได้นะครับว่าอย่าไปถือไอ้เรื่องนั้นครับยังสามารถที่จะโทรเข้ามาได้นะครับแต่ว่า ถ้านะครับผมว่าเราเหลือเวลาเอาไว้ในช่วงเบรกที่5นะ
ค่ะ
ให้มันยาวสักนิดนึง
ค่ะ
แต่ในช่วงนี้นะครับผมถือว่าเป็นเรื่องราวที่เรามีส่วนที่ดีๆแล้วเราจะนำเสนอนะครับ เพศชายนะครับเป็นเพศที่ต้องใช้กำลังแล้วก็ต้องใช้สติต้องใช้ปัญญาในการที่จะออกไปทำมาหากินออกไปทำงาน ใช้แรงงานเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ร่างกายบางคนดื่มเหล้า สูบบุหรี่เที่ยวกลางคืน
สูบบุหรี่ ค่ะนอนดึก
นอนไม่พอ ร่างกายก็ไม่เต็มอิ่มพอไม่เต็มอิ่มพอคิดถึงเรื่องเพศเรื่องอารมณ์มันก็ไม่ขึ้นเป็นของธรรมดา
ใช่ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นในส่วนต่างๆนี้นะครับผมจะยืนยันเลยครับเนี่ยครับ ไบโอมาค่าพัทเนี่ยนะครับเป็นสมุนไพรลูกอมนะครับเป็นสมุนไพรลูกอมที่ เป็นนวัตกรรมใหม่ของการที่จะผลิตขึ้นมาเพื่อเสริมสร้างทำให้เพศชายเนี่ยมีพละพลังแล้วก็มี ความต้องการทางเพศเนี่ยได้สะใจของตัวเองเป็นลูกอมนะครับ สามารถที่จะใช้อมเพื่อ เสริมสร้างสุขภาพร่างกายนะครับเช่นบำรุงตับบำรุงไตแล้วก็ทำให้เติมเต็มให้กับร่างกายตัวเองเนี่ยให้มีพละพลังใช้ได้ทั้งเพศหญิงแล้วก็เพศชายนะครับ ปลุกเร้า กระเซ้าอารมณ์ให้ขึ้นมาได้ก็แล้วกันนะครับ
ค่ะ
อมลูกอมสมุนไพรไบโอมาค่าทุกวันนะครับวันละ1เม็ด1เม็ดเนี่ย ได้สัก กล่องหนึ่งกล่องหนึ่งมันมี10เม็ดนะครับ แล้วมันจะเติมร่างกายให้เต็มพอเติมร่างกายให้เต็มปุ๊บร่างกายเราสมบูรณ์พอสมบูรณ์เราก็มีสิทธิ์ที่จะ ใช้พลังของเราได้เต็มที่ แล้วก็ความพิเศษของสมุนไพรไบโอมาค่าพัทนี่นะครับ ถ้าท่านต้องการที่จะมี ความต้องการ อย่างด่วนปัจจุบันทันด่วนท่านอมเพิ่มไปอีก1เม็ดเลยนะครับอมเพิ่มอีก1เม็ดเพื่อปลุกเร้าภายใน2ชั่วโมงเนี่ยจะทำให้ท่านเนี่ยมีกำลังเสริมแล้วก็เบิ้ลขึ้นมาได้อีก1เท่าตัวนะครับสามารถที่จะใช้ตัวเนี้ยเป็นตัวที่ปลุกแล้วก็เป็นเติมพลังให้ท่านได้1กล่องนะครับในราคาปกตินะครับ 1,200 บาทครับ แต่ถ้าบอกว่าเป็นรายการนี้นะครับเป็นรายการนี้ได้ดูจากรายการนี้แล้วก็โทรนะครับจะลดเหลือ กล่องละ790 บาทครับ เหลือกล่องละ790 บาท ถ้าสนใจนะครับสนใจในสิ่งที่ผมได้แนะนำไปนะครับโทรได้นะครับที่เบอร์โทรนะครับ083 559 8111 083 559 8111 ตอนนี้นะครับเป็นที่ฮือฮาแล้วก็เป็นที่แฟนๆทั้งหลายนะสั่งซื้อกันเต็มเลยแหละครับเพราะว่ามันช่วยเสริมสร้างแล้วก็ช่วยกระตุ้นปลุกเร้าทำให้ท่านเนี่ย เพิ่มเติมได้อย่างเหลือเชื่อจริงๆแหละครับ สนใจก็ตามเบอร์โทรที่อยู่ด้านหลังผมนะครับ พักสักครู่ครับแล้วเรามาต่อกันในช่วงที่5 ครับ
ที่ห้าค่ะ
Fighting. Those Everybody was kung fu fighting. Those cats were fast as lightning. In fact, it was a little bit frightening. But they fought with expert timing.